สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เล่าไปเรื่อยนะครับผมอยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันย์แห่งสมรภูมินะครับ ก็ ในตอนนี้นะฮะมีชื่อตอนว่าสงครามเทพปีศาจ ดราก้อนลอร์ดฮันซุงและเมอร์ลิน การปรากฏตัวของพวกเขาล้วนทรงอิทธิพลในการ เป็นตัวแทนด้านสัญลักษณ์ทางการเคลื่อนไหว พวกเขากำลังช่วยกันรวบรวมผู้คน เรื่องราวของพันธมิตรใหญ่ที่ประกาศอย่างเป็นทางการจากมูรารันได้แพร่กระจายไปไม่ต่างจากการลุกลามของไฟป่า และมันยังส่งผลให้กับผู้คนต่างปรารถนาอย่างท่วมท้นที่จะโค่นล้มเทพปีศาจ กระทั่งคิมแทวานที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง รองหัวหน้ากิลด์จรัสแสงก็เป็นหนึ่งในผู้ที่กำลัง นำกำลังพลเดินทางมาด้วย เป็นกองกำลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ขนาดคนจากเมืองคุนจาก็ยังมาเข้าร่วมตั้งเยอะเลย ซออึนเซ หัวหน้าผู้บัญชาการเป็นคนกุมอำนาจที่แท้จริงสินะ พวกเขาบอกว่าแม้แต่เหล่าตระกูลผู้ปกครองมูราลันก็ยังทำตามคำสั่งของผู้บัญชาการอย่างเงียบๆ เธอดูสวยจริงๆว่าไหม ยังไงเธอก็เป็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งแหละนะ เบาๆหน่อยเดี๋ยวเธอได้ยินนะ ทุกคนที่กำลังติดตามคิมแทวาน ได้พูดคุยกันเรื่อยเปื่อย คิมแทวานเดินทางไปที่ด้านหน้าของพวกเขาสำรวจกองกำลังทั้งหมดอยู่พักหนึ่ง จำนวนคร่าวๆ3 ล้านคน 3 ล้านคน และมันเป็นจำนวนของผู้ที่สามารถต่อสู้ได้เท่านั้น นี่ยังไม่นับรวมถึงประเภทอื่น ผู้คนจำนวนมากพากันเดินขบวนไปที่เนินเขา ไม่เคยมีสถานที่ไหนที่เคยมีมนุษย์มากมายขนาดนี้รวมตัวกัน มันดูง่ายเกินไป ราวกับว่ามีใครกำลังคอยจัดการอยู่ กองกำลังพันธมิตรได้ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าทุกคนตกอยู่ภายใต้มนต์สะกด เป็นพลังของเมอร์ลินหรือเปล่า หรือบางที่อาจจะเป็นเพราะดราก้อนลอร์ดฮันซุงและมูรารันก็เข้าร่วมด้วย หัวหน้า ผมได้ยินมาว่าไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นที่เข้าร่วมการต่อสู้ในสงครามครั้งนี้ ออกจากภวังค์ความคิดของตน คิมแทวานมองไปยังชายที่เดินเข้ามาพูดคุยด้วย เขาพูดคุยกับชายคนนั้นเบาๆ แต่ทว่าชัดเจน ใช่แล้ว พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่บอกว่าสงครามครั้งนี้ไม่ใช่แค่สงครามของเรา ถ้างั้นหมายความว่าทุกคนมารวมตัวกันในอาณาเขตของเทพปีศาจมันจะเป็นกับดัก หรือเปล่า เผ่าพันธุ์ต่างๆที่เพิ่งพบกันครั้งแรกจะร่วมมือกันได้อย่างนั้นหรอ เป็นข้อสงสัยที่สมเหตุสมผล ความคืบหน้าเป็นไปได้อย่างราบรื่น แต่ไม่มีใครรู้ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นภายหลังหรือไม่ เมอร์ลินได้พูดความจริงหลายประการเกี่ยวกับโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์เรื่องการระดมพลังของเทพปีศาจและความหย่อนยานของมนุษย์ที่ต่อต้านทุกเรื่อง ผลักดันให้เกิดการตอบสนองอย่างรวดเร็ว แทนที่จะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน สาเหตุที่ยิ่งใหญ่ของการอยู่รอดกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น หากเทพปีศาจระดมกำลังอย่างแท้จริง พวกเขาทุกคนรู้ดีว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์คงต้องจบสิ้นเป็นแน่ หากยังไม่ร่วมมือกัน ถ้าสิ่งที่พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่พูดเป็นความจริง ก็มีเวลาไม่มากแล้ว และมันคงไม่ใช่เรื่องหลอกลวง เพราะพระสันตะปาปากับมูราลัน เป็นผู้นำสำหรับเรื่องนี้ มูราลันและสมเด็จพระสันตะปาปาที่ยึดมั่นในคำพูดของพระเจ้าได้ประกาศสงครามศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาขอการสนับสนุนจากเกรซซิตี้และเขตคุนจา นอกจากนั้นประกาศอย่างเป็นทางการยังได้ถูกส่งต่อไปยังเมืองเล็กจำนวนนับไม่ถ้วนเพื่อรวบรวมผู้คน หากใครไม่ยอมเข้าร่วมจะกลายเป็นคนนอกคอกในสายตาคนอื่นทันที นั่นทำให้ทุกคนมารวมตัวกันอย่างมากมายดั่งแม่น้ำไหลหลาก ที่กำลังไปบรรจบกันที่ท้องทะเล และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่ถึง1 เดือน หยุด มีสัญญาณมาจากแถวด้านหน้า พวกเรากำลังเข้าสู่ดินแดนเทพปีศาจขอให้ทุกคนรักษาขบวนเอาไว้ให้ดี อย่าลดการป้องกันลงเป็นอันขาด ดินแดนเทพปีศาจเป็นสถานที่ต้องห้าม ที่ที่ไม่มีใครกล้าย่างกายเข้าไป สถานที่ที่เทพปีศาจและเผ่าปีศาจกำลังออกอาละวาด มันยังคงเป็นสถานที่ลึกลับสำหรับมนุษย์และเต็มไปด้วยมอนสเตอร์ทุกชนิดที่อาศัยอยู่ ในอดีตมีการเดินทางเข้ามาที่นี่หลายสิบครั้งแต่ทุกครั้งก็ประสบกับความล้มเหลว เว้นแต่จะเป็นทีมสำรวจที่มีผู้นำที่แข็งแกร่ง นอกจากนั้น จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไป ให้ตายเถอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้เราอยู่ในดินแดนของเทพปีศาจ ถ้าฉันตายไปก่อนอ่ะอย่าลืมฝังฉันในที่ที่แสงแดดส่องถึงนะ พวกเขาก้าวไปข้างหน้า เดินฝ่าทางที่เต็มไปด้วยอากาศอันหนาวเหน็บ ทุกคนต่างระวังสิ่งรอบข้างโดยไม่มีใครกล้าละทิ้งการป้องกัน เพราะข้อมูลเกี่ยวกับมอนสเตอร์ของที่นี่นั้นมีน้อยมากรวมถึงทุกสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เช่นในขณะนี้ ตึง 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 แผ่นดินสั่นสะเทือน ด้านหลังของฝุ่นคละคลุ้งมีบางอย่างพุ่งเข้าหากองกำลังสำรวจ และไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสอง จำนวนของพวกมันมีมากกว่า10,000เตรียมสู้ เตรียมสู้ไว้ชึงชึงทุกคนต่างเตรียมพร้อมสำหรับอาวุธของตน เป็นการต้อนรับที่ดีจริงๆ ข้างหน้านั้นมัน ไฟทาใช่ไหม ยักษ์ไฟทา ไฟทา เยี่ยมมาก ไฟทาอยู่บนห่วงโซ่อาหารอยู่สูงสุด เป็นเรื่องที่ทราบกันดีว่าพื้นที่ที่ใกล้กับที่ซึ่งไฟทาอาศัยอยู่ สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆมักจะถูกทำลายลง เนื่องจากไฟทานั้นมีสติปัญญาสูง จึงทำให้พวกมันเป็นศัตรูที่รับมือได้อย่างยากลำบาก และตอนนี้ ที่นี่มีไฟทาจำนวนนับหมื่นตัว เฮ้ยหัวหน้า นี่เราจะตายทันทีที่มาถึงหรือเปล่าเนี่ย อย่ายอมแพ้ มนุษย์แข็งแกร่งอยู่แล้วหากอยู่ด้วยกันและร่วมมือกัน คิมแทวันสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ ถูกต้อง มนุษย์นั้นแข็งแกร่ง เมื่อพวกเขารวมตัวกัน ทักษะและกลยุทธ์เฉพาะทางของแต่ละคนจะถูกนำมาใช้ นั่นเป็นความแตกต่างระหว่าง เผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดอื่นๆ และในขณะนี้มีกองทหารชั้นยอด 3 ล้านคนมารวมตัวกัน พวกเขาย่อมสามารถเผชิญหน้ากับไฟทาจำนวน 10,000 ตัวได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่า ความทุกข์ทรมานจากการบาดเจ็บล้มตายจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ตาม ระหว่างที่มนุษย์กำลังตึงเครียดนั้น ไฟทาก็หยุดตรงหน้าพวกเขา พอฝุ่นเริ่มจางลง ก็พบว่ามีเลือดเปื้อนอยู่เต็มร่างกายพวกมันราวกับว่าเพิ่งมาจากการต่อสู้ เมอร์ลิน ยินดีที่ได้พบเจ้าอีกครั้ง ไฟทาที่อยู่ด้านหน้าสุดเรียกชื่อเมอร์ลิน พอลอยตัวขึ้นไปที่อยู่เหนือกับระดับเดียวกับไฟทา เมอร์ลินก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ออก้า ขออภัยที่ทำให้คุณต้องออกเดินทางมาสักไกล <laughs> เรื่องเล็กน้อย แล้วข้า ก็ทำความสะอาดเส้นทางที่เจ้าเดินผ่าน มาแล้ว มันคง ไม่มีปัญหาอะไรหากเจ้าเดินทางต่อไป ว่าแต่มีมนุษย์ติดตามมาจำนวนมากเลยทีเดียวนะ ออก้ามองไปยังกลุ่มมนุษย์ ขนาดเฉลี่ยของไฟทาอยู่ประมาณ 10 เมตร จากที่พวกมันรวมตัวกันเป็นหมื่นเช่นนี้ย่อมไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แล้วใครเป็นตัวแทนของเผ่ามนุษย์ล่ะ ออก้าหัวเราะเสียงดังไปข้างหน้าและก้าวไป ดราก้อนลอร์ดฮันซุงกระโดดลงมาจากมังกรแห่งแสง เซลดันตัน เขาสวมหมวกและเกราะนักรบสีทองที่สังเกตได้จากระยะไกล ข้างกายของเขามีมังกร2ตัวอยู่ พวกมันคือมังกรแห่งแสงเซลดันตันกับมังกรปีศาจอากิสะ ผมชื่อฮันซุง มนุษย์ที่ฝึกมังกรได้ถึง2ตัวอย่างนั้นหรือ ไม่พอยังเป็นมังกรระดับสูงอย่างมังกรแห่งแสงและมังกรปีศาจอีกด้วย พลังเวทมนต์และระดับของมังกรจะถูกจำแนกตามอายุ มังกรโบราณอยู่ที่จุดสูงสุด นั่นเป็นที่รู้กันว่าพวกมันหายากมาก และหนึ่งในนั้นแข็งแกร่งกว่ามังกรธรรมดาประมาณ5ตัว ดังนั้นจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฝึกมังกร แต่ฮันซุงฝึกมันได้ถึง2ตัว ผมก็แค่โชคดีเท่านั้นครับ ถ้างั้นมันคงไม่ได้เป็นแค่โชคดีธรรมดา ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ขณะที่ฮันซุงตอบอย่างถ่อมตัว ออก้าก็แนะนำตัวเองอย่างภาคภูมิใจ ยินดีที่ได้เจอ ข้าคือออก้า หัวหน้าเผ่าของเหล่าไฟทา จบตอนครับ